จ้าแม่
จ้า
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวแม่ขยับไปก่อน เสียงสถานดัง
จ้าว่างบ่ค่ะแม่
อ่ะ จ้าค่ะว่างค่ะ
จ้า โอ้ยโค้งสุดท้าย
ค่ะ เอาเลยบ่
จ้าจ้าแม่โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายแม่
เอาเลยเนาะ โอ้ย จ้า จ้าโค้งสุดท้าย
จ้าได้ยินชัดเจนบ่
เอา ค่ะได้ยินค่ะ
จ้าจ้าฟันโค้งสุดท้ายแม่
ค่ะโค้งสุดท้ายนะ
จ้า
โค้งสุดท้ายแม่ตอนนี้ไม่ให้ไว้ที่วิ่งสี่กับเก้าเนาะ
แม่นจ้า
แม่เน้นไปที่สี่เด้อ
ก็ยังคงเดิมเนาะวิ่งนี่เก้ากับสี่แต่เน้นไปที่สี่เนาะจ้า
ค่ะ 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 แต่หลักร้อยแม่นี่เป็นศูนย์สามสี่เด้อหลักร้อยแม่นะ
ละ จ้าหลักร้อยมีศูนย์มีสามมีสี่
ค่ะค่ะมาครบก็คือเก่า
จ้า
เด็กบนค่ะ
ค่ะ
แต่แม่สิเหลืออยู่ จับคู่เหลืออยู่สี่ตัว
จ้า
เหลือศูนย์สี่
ศูนย์สี
ศูนย์สี่สามสี่
่ สามสี่
สามสี่
จ้า
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
แม่เน้นไปที่สามสี่กับเก้าสี่
เน้นไปที่สามสี่กับเก้าสี่จ้า
สามตัวกัน
จ้า
สามตัวนี่กะสี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่
จ้ามีตัวนี้แหละคันอันเพิ่นมักหยังกันถ้าเพิ่นอยากได้เพิ่นก็เอาลักร้อยเขาไปจับในสี่ตัว
ค่ะแม่
ของแม่เนี่ย
จ้า
จ้า
ค่ะ
จ้า แม่เน้นให้ไอ้สามตัวนี่ก็เน้นที่ศูนย์สามสี่
เน้นไปที่ศูนย์สามสี่
แล้วก็ ไอ้ ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่จ้ะ
ค่ะ แต่นี่แหละ
จ้ะ
อันบนค่ะบน อันนี้ส่วนล่างวะเนี่ย
ล่างจ้า
ล่างเออแม่วิ่งเก้ากับหกเด้อล่าง
วิ่งล่างเก้ากับหก
เก้ากับหก เก้ากับหกจ้ะแต่แม่เน้นไปที่เก้า
ฟันไปที่เก้า
เน้นไปที่เก้า
จ้ะ
เก้าจ้ะ รักเก้าค่ะ รักเก้าก็มีเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าแปด
เก้าแปด
จ้ะส่วนตัวรองแม่ก็เป็นหกหกก็เป็นหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกแปด
หกแปด
หกเก้า
หกเก้า
แม่เน้นไปที่เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
กับเก้าแปด
เน้นไปที่เก้าหนึ่งกับเก้าแปดเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะเอามาครบล่างแม่ไม่แน่เพราะว่าแม่คิดแต่บวกพิษตัวหนึ่ง
จ้าแม่
อ่า เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
แปด หก หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
จ้ะมีแค่นี้
มีเก้ามีแปดมีหกมีหนึ่งมีสองมีสามเป็นบล็อกครบล่างแม่
ค่ะ ค่ะถ้าเพิ่นบ่มาตามที่แม่นี่ก็นี่แหละจัดเอาเลยกบล่าง
จ้ะ อืม ค่ะแม่
ค่ะ
พูดถึงว่าครบบนครบล่างแม่นี่แม่นเนาะให้จับเอาถ้าแม่นว่าจับตาเบิ่ง
ค่ะ อัน ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจับเอาเลยถ้าบ่มักตามแม่บอกก็ได้
จ้ะอุ้ยมักน้ำอยู่แล้วหลักเก่านี่แม่แต่ว่าสิเก่าหยังงวดนี้มักน้ำอยู่เด้เก่า
รู้ เออมีแหละเก้านี่แหละ
อืม
นี่เราเลือกเอาเลยมักตัวใดก็ได้
จ้ะแต่ว่าเลขบนยังมาศูนย์สี่คือเก่าอีกอยู่ติแม่มันก็สิออกก็โตเก่าให้แท้เนาะ
ค่ะ เออศูนย์สี่ก็ยังอยู่ได้ เออจักสิอยู่อืมจักสิอยู่แบบ
อืม
อันห่างกันหรือจังใดนี่ศูนย์สี่นี่ยังอยู่
อืมจ้ะเพราะว่างวดก่อนนั่นแม่ให้ต่องวดมาศูนย์สี่ก็ตรงๆเลยเนาะงวดก่อนนั่น
ศูนย์สี่ จ้า ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็
ศูนย์สี่ จ้า
ค่ะก็ตัดให้น้อยหางเนาะหาน้อยหางก็เก่า
ค่ะ อ่า
อืมจ้ะ
ถ้าเพิ่นบอกมาตามแม่นี่ก็เออจับเอารถที่มาโคบนน่ะก็ อันนั้นอยู่เนาะมาโคบนน่ะ
อืม จ้าแม่นค่ะ
มาโคบนก็ศูนย์หนึ่งสองน่ะดิ
จ้า
มาโคบนอ่าสามสี่เจ็ดเก้า
แม่นค่ะ
จับเอาเลยจับมันมีภายในนั่นแหละสามตัวสองตัวไปเลย
จ้าแต่ว่าวิ่งนี่ชนกันที่บนล่างไปที่เก้าเนาะแต่ว่าเป็นตัวรอง
ค่ะ ค่ะ
เน้นให้คือ
ค่ะ
เน้นเน้นให้คือวิ่งสี่เนาะบนเนาะเน้นเน้น
ค่ะ ค่ะบนนะวิ่งเน้นนะสี่
อืม จ้า
อ่าแต่รองก็เป็นเก้าแต่ว่าล่างนะวิ่งเก้า
ค่ะแม่ จ้า
ค่ะค่ะ
กะสิเปรียบเทียบให้เบิ่งอยู่เนาะแม่ตั้งแต่ปล่อยต่องวดมาเนาะกับอ่าโค้งสุดท้ายก็บ่หนีไกลกันปล่อยต่องวดกับเลขก็จะประมาณนี้
นี่ ค่ะ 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 เลข
อืม
อันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า
ตัดออก
เวลาเอามาสรุปแล้วเราหาตัวออกหาตัวตัดออก
อืม จ้าคือประหยัดต้นทุนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแม่โอ้ได้ยินได้ฟังจ้ากะตามนี้คันผู้ใดมักกะจัดรถเนาะแม่เนาะเลขสวยงวดนี้
นี่ จ้า ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะแม่เอาโค้งสุดท้ายแล้วฟังยัง
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องได้แม่
ค่ะขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆเด้องวดนี้นะขอให้สุขภาพแข็งแรงสาวบ้านนาคือกัน
จ้าเช่นกัน
จดจ้าเลย
ค่ะค่ะเช่นกันรวยๆเฮงๆปังๆแม่ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
จ้าค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสามนะจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายแม่นครพนมให้เบิ่งเด้อจ้า เพิ่นโค้งสุดท้ายมานี่วิ่งบนเนาะค่ะเก้ากับสี่ฟันไปที่สี่เม็ดเดียวเด้อครบบนนี่มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีเจ็ดมีเก้าจ้าสำหรับครบบน หลักร้อยนี่มีศูนย์มีสามมีสี่จ้า เพิ่นจับให้แข็งๆคือศูนย์สี่ สามสี่ เก้าสามและก็เก้าสี่จ้า สามตัวสี่เก้าสาม ศูนย์เก้าสี่และศูนย์สามสี่เด้อ เน้นๆให้มีสามสี่กับเก้าสี่จ้ะสำหรับสามตัวเน้นให้ศูนย์เก้าสี่และศูนย์สามสี่จ้ะพี่น้องจ้า สำหรับเลขล่างเก้าเก้าหกเด้อค่ะครบล่างมีเก้ามีแปดมีหกมีหนึ่งมีสองมีสามจ้า จับให้เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าแปดแต่ว่าเพิ่นให้กันเลขหกไว้คือเก้าเอ่อหกหนึ่งหกแปดหกเก้าจ้า แต่เน้นให้สองหางคือเก้าหนึ่งกับเก้าแปดเด้อพี่น้อง ค่ะไปกลับน้ำเด้อค่ะสำหรับผู้ใดอยากโทรติดตามก็ตามเบอร์โทรนี่จ้าศูนย์เก้าสอง สองแปดแปด สี่หนึ่งสามสามจ้าเดี๋ยวสิให้เบิ่งสถิติงวดก่อนพี่น้องก็เขาของเพิ่นไปที่ศูนย์สี่เด้ แต่ก็สิให้เบิ่งต่องวดพร้อมเด้อค่ะอันนี้ของงวดเก่าจ้ะ เข้าไปที่ศูนย์สี่ ตรงๆเลยพี่น้องจ้ะ อันนั้นงวดเก่าเด้อบัดนี้ อ่าแต่เพิ่นให้ต่องวดเนี่ยต่องวดก็ยังคงเดิมเด้อพี่น้องคันผู้ใดมักต่องวดจ้ะ อันนี้เลขต่องวดเพิ่นอันนี้โค้งสุดท้ายจ้ะ กะเลขก็บ่ไกลกันดอกจ้ะต่องวดเพิ่นก็ตัดตัดออกเนาะเพราะว่ามันหลายหางเพิ่นเลยตัดออกจ้ะ ต่องวดกับนะคะหกหางตัวกันเพิ่นก็มีนำแต่ว่าสังเกตแล้วเพิ่นให้ตัวเก่าเลยค่ะศูนย์สี่แหม่ เอาลองเบิ่งค่ะผู้ใดมักเลขตัวเก่าจ้ะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเด้อสำหรับตัวเลขแม่นครพนมสามตัวแตกก็มีมาให้เห็นแล้วจ้ะขอบคุณขอบคุณทั้งแม่เนาะค่ะที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนจ้ะอยากติดต่อทางคุณแม่ตามเบอร์โทรเลยจ้าเอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้แน่จ้ะ คลิปนี้บ่เบาหลายใหญ่ไปเฮงๆปังๆรวยๆสู่คู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ